ทัวร์ลงอีกหลังทนายประมาณด้านไมค์ถอนรับรองบุตรชาวเน็ตถามจะให้ช่วยจ่ายเงินแต่ไม่ให้สิทธิ์ในตัวลูก จากกรณีประมาณเลืองวัฒนวณิชทนายความของซาร่าคาซิงกินีดาราและนางแบบสาวออกมาโพสต์เฟซบุ๊กพร้อมไลฟ์ขอโทษไมค์พิรัชต์เนื่องจากใช้คำรุนแรงกับไมค์กรณีที่ถอนคำร้องขอสิทธิ์ในการปกครองร่วมและรับรองบุตรโดยจะเก็บเงินใส่บัญชีน้องแม็กซ์เวลล์และมอบให้เมื่อลูกชายบรรลุนิติภาวะ โดยทนายประมาณต่อว่าไมค์ทำนองว่าการกระทำดังกล่าวไม่ได้เห็นแก่ลูกแต่เพราะอยากเอาชนะซาร่าซึ่งทำให้เกิดทัวร์ลงจนต้องออกมาไลฟ์พร้อมขอโทษเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่ทนายประมาณออกมาขอโทษก็เจอทัวร์ลงอีกรอบเนื่องจากในรายละเอียดการโพสต์ขอโทษดังกล่าวได้พูดถึงร่างคำคัดค้านฉบับใหม่ที่จะใช้ในชั้นศาลโดยระบุว่าจะเขียนคำคัดค้านไมค์ไม่ให้ถอนคำร้องเรื่องจดทะเบียนรับรองบุตรแต่จะยอมให้ถอนคำร้องขอสิทธิ์ในการปกครองร่วมโดยระบุเหตุผลว่าเนื่องจากการถอนคำร้องขอจดทะเบียนรับรองบุตรกระทบต่อสิทธิของน้องแม็กซ์เวลล์ที่สมควรจะได้รับอุปการะเลี้ยงดูจากพ่อแม่ก่อนที่จะบรรลุนิติภาวะโดยโซเชียลเข้าไปแสดงความเห็นเป็นอย่างกว้างส่วนใหญ่มองว่าเป็นเพราะต้องการค่าเลี้ยงดูค่าส่งเสียอาทิเช่นเขาจะเซ็นรับรองบุตรดีๆก็ลีลาตั้งเงื่อนไขมากมายถ้าทำตามมันไม่ได้ก็ไม่ต้องมาเจอลูกเพื่อนนางก็เคยโพสต์ว่านางไม่อยากให้ไมค์มาข้องเกี่ยวกับลูกและตอนนี้คืออะไรลิ้นคนนี้ดิ้นได้ตลอดอย่างไรก็แล้วแต่ไมค์ไม่มีวันจะปล่อยให้ลูกลำบากอย่างไรก็ตามบางส่วนก็เข้าไปแสดงความเห็นใจและบอกโซเชียลให้เบาๆความแรงเดี๋ยวจะโดนแจ้งความหมิ่นประมาทเอาได้